สลับพัสดุกันเหรอเนี่ย ใช่หน่อยผู้ใดเป็นคนอันส่งมาให้ครับนี่
ล่าสุด
<laughs> ขอโทษด้วยขออภัยด้วยครับ เสื้อสวยมากสวัสดีครับคุณแม่สุภานี นี่อย่าง
สะดือ
ขอบคุณอันนี้ Happy Valentine's Day ล่วงหน้านะครับ นะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้วง่ายดอก มีแต่แบบของแบบน่ารักน่ารัก
คุณครูติ๊กบอกว่าใครเอาขนมมาให้จะตีมือ ตีพี่วีก่อนเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามาให้ นี่นะก็เป็นอ้องตองกับคุณ
น่ารักน่ารัก
พี่จ๋าแล้วเฮ็ดทรงผมอัน แสกกลาง
พี่จ้าเป็นบางยามใดบ่ สีออปล่อยไก่ พูดนะ ของกินแหมมีแต่แบบ เอาใจคน ชอบกินขนมหวาน ฮาร์ทบีท
มีข้อความไหม
ก็ทำอะไร
ถ้าในฮาร์ดบีทมันจะมีข้อความ
ไม่รู้ มองแล้วดีต่อใจเขียนได้ น่าจะมีนะ
จะดมทำไมก็กินมันเลย
วันวาเลนไทน์ต้องแบบ เอาลูกโป่งมาจัดเซตให้มันเหมือน ทำขายไลฟ์สด
ไม่ทีนี้เวลาวันละพี่จ๋า
เหรอ เวลาไม่มีเวลาครับ
อันนี้ให้พี่ ไม่เอาหรอก
สวัสดี800ท่านนะครับ
เอาคือมีแต่ผู้ยองไอ้มาออต่อ ไม่ได้ติดอันนี้ตาก็เลย
มันตาจะหลุดแล้ว ตายมัน มันจะแห้งครับมันหลุดแห้ง ซ้อมเพลงอย่างไร
เอโอหรือเปล่า เอโอ
เพลงไป
ยังเอโอ
ฮะ
เอโอหรือเปล่า พ่อแม่ เพลงปลาย เพลงโค้ด
ขอเพลงเตยสิ
แกบ่ออก
เสียงลูกไม่เล็ก
ฮะ
หรือเสียงเอว
ยังเอโอหรือเปล่า
น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ทำไมคนดูมีเยอะจัง
นี่มา
หนูไม่ได้กินหรอกหนูแกะไม่ออก เสียงเอโอ นั่งบอกอยู่ว่าเขาสิตอบเพลงนางให้
พี่เหมาะกับขนมแบบนี้หรอกพี่เหมาะกับขนมอันนี้ ขนมโบราณ ไปซื้อเสือโนแฟนพี่ ซื้อเสือโนร้านแฟนพี่ มันนั่งสบาย
ตอนแรกมันมามันก็หนาอยู่ มันโดนฝน ยายนางซื้อให้อีนี่ตัวนี้
คือเหม็นตัวเนี่ยเรามาก
บอกว่า อร่อยค่ะ มาลาคุกผัดเด็กกันยังหวานละเนาะ กินไหม กินไหม
ไปเอาให้
พี่
ฟ้า
เราอยู่เกาหลีแต่ว่าเราให้แม่เราหอมมาให้
มีการด้วยอันนี้มีการ ถั่วเหลืองล้วนๆ
หนูเคยปั้นนะปั้นเป็นรูปเด็กอยู่ในไอจีไงหนูลง เล็กปากเดียว
สวยมากขอบคุณพี่ผานะครับ ขอบคุณพี่ผานะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่ส่งของขวัญมาส่ง
และสถานที่เด้อนะครับตอนนี้หมอลำใจเกินร้อยพี่น้องพร้อมแล้วพี่น้อง
ฉีดไก่โพด
ฉีดเสื้อเดียวแล้วหัวฟูออก
ครับกับพี่น้องนะครับเราคณะกรรมการ
นี่แหละมันจังแบบมันปวดแล้วมันยังไม่เสาเลย
งานนะครับสำหรับผู้นำฝ่ายปกครองนะครับเดินทางของเวทีเราจะเข้าสู่บรรยากาศ
เวลาเข้ามามันจะเป็น คุยคุย
แต่ไม่ชอบการมัดผมแบบนี้มันทำให้ผมเสีย
อย่างเป็น ทางการนะครับงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนนี้
อะไรนะ
การมัดผมแบบนี้มันทำให้ผมเสีย
ก่อนที่จะไปนะครับจะต้อง
ผมเสียไปล่วงไปอย่างนี้หรอ
นะครับเราต้องมีผู้นำนะครับที่เข้มแข็งนะครับผู้นำที่มีใจบุญกุศลเทพี่น้องครับเป็นพี่น้องจัดงานนะครับยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับในศาลาการเรียนนะครับฉลองความ
ใช่ รวบตึงอะไรเงี้ย ดีมันเสีย ผมที่ ทรงผมที่ ทำให้ผมสุขภาพดีที่สุดก็คือปล่อยผม ไม่ทำอะไรกับมัน
เอาก็
สำเร็จของพี่น้องสำหรับบุญครับศาลาหลังนี้หลาย
เราก็มัดแค่เวลางานเฉย ก็เวลางานไงเวลาแต่งรำก็
สิบล้านนะครับ หลายสิบล้านรุ่นนะครับเราเบิ่งนะครับเป็นศาลาที่ใหญ่เลยนะครับหมอลำใจเกินร้อยรู้สึกเป็นบุญอย่างนี้ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่นะครับร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้อง
ตบใส่มาเดิม เสือพี่โบเกินแล้ว
เป็นนักสืบ
สำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่น้องได้บุญได้กุศลได้หลายครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการไปงานเลยนะครับมาประสาน
หนูเป็นนักสืบนะ
สวัสดี 1,000 ท่านครับ
งานต่อไป เปิดงานที่เวลา 20:45 นาทีนะครับคณะกรรมการพี่น้องครับ
ตอนนี้ 460 รวมกันเป็น 1,461 คน ที่ติดตามเรา สวัสดีพี่แหม่มครับมาแล้วขอบคุณดาวนะครับ100ดวง ก็ได้ห้องกระไดดาว1,200ปกติได้ดาว 2-3 พันเนี่ย พี่น้อง
สนใจเรื่องอื่นมากกว่า
จงดาวไว้ อันนั้นบอก พี่น้องบ่ส่งดาวพี่น้อง ไว้เถอะเสื้อไผ่วันเกิดครับหรือวันวาเลนไทน์ หรือจังใด เดี๋ยวมันเกิดกันจะได้ อีก10 นาทีครับพี่น้อง ของแจก
แจก นี้
ไฟมันลงตรงนั้นแหละ
นั่นไงก็เจงอ้า
ก็ตั้งมุม เดียวกันไปเลย
กินยังไง
พี่จะไปทำรักยิ้ม
ทำทำไมอ่ะ
ให้มันน่ารักไง จะมาเสียเห็นหลายเนาะหนาเพิ่นก็ได้
ค่ารถหลายบาทอยู่เนาะ
เอาเสียงคือพญายง เสียงคือพยงหลงถีบ
อาหมวยวี อาหมวยวี
มวยพะนะ เอาออกผมสีนั่นสีเสีย เก็บไว้เติม เก็บไว้สด ทำยังไงทำปากน้อยเปลี่ยน
เขาทำปาก ก็ทำปากจูไหมมันจะยากตรงไหนขอแคปรูปหน่อยค่ะ
มันไม่เหมือนแหม
ขอแคปรูปหน่อย
สิบอก คือหมูนี่
วีเปลี่ยนไป ทำไมอ่ะแต่ก่อนพี่เป็นยังไง
โอ้เพิ่นว่าใส่อันนี้บางหันนี่
อ๋อ อย่าเบียดหนูสิ
มันไม่กลางไง
ก็ขยับมาสิ ทำทายอย่าง กี้มายังค่ะ เหมือนเด็กเกาหลีเลยจ้า หนูจะไปอยู่เกาหลีหนูชอบ
ไปทำไมเกาหลี
อยากไปไง จะไปตามหาชาอื่นอู
พี่จะไปเหมือนกันเพราะบ้านพี่อยู่นั่นพี่กลับบ้านอยู่
ลงบ้านหนูก็อยู่นั่น หนูทำถาดเป่าไทยเป็นซื่อๆที่จริงๆแล้วบ้านหนู
เลย เกาหลีทำนองศรีสะเกษดิ
บอกวีนแนเด้อลูกวันที่12เจอกันแน่นอนแต่งหน้าลุคนี้สวยจังเนาะ หนูก็ลุคนี้ทุกวันแต่งแบบนี้ทุกวัน
โอ้ย ยิ่ง
กันเรียก เก็บไว้วันเกิด
ตามที่งาน
คือสิได้หลายนอวันเกิดนอวันเกิดวันหยัง
โอ้ย
คณะสงฆ์
จะได้ยัง
พระเถรานุเถระ ผู้ ได้รับสมบูรณ์พระล่า เอามันคือเรื่องตา นะครับผมขอ ทุกสวัสดิพันธมงคล ประคุณคุณผล จงเป็น
ทำไมทำอะไรเนี่ย
จงบังเกิดแก่ของพี่ของน้องทุกคนเด้อ
ง่วง
ง่วงนอนอีกแล้ว
เดี๋ยวไปทำบุญมันก็ห่วงที่ภาพไหล
นอนกี่ชั่วโมงตื่นมาตอนไหน
มือตาเมื่อตาเนาะ
ไม่รู้แต่ว่าตื่นมาบ่ายโมง
นะครับวันนี้ ถือว่า
มาจากหอแล้วเหรอ
อยากทำกาย
ตื่นบ่ายโมงแล้วก็อาบน้ำอะไรเสร็จก็บ่ายสองก็จะออกมาก็จะรอก็บ่ายสาม ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จบ่ายสี่
สาราการประเรียน
ตั้งแต่ออกจาก
เนาะ
สารคาม
เอาสารผู้วางไว้แถบ
ไม่เป็นไรนอนชั่วโมง
เอานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ถ้าวันนี้เขารำแรงบุญก็จะได้นอนเยอะอยู่
ในช่วงนี้นะครับสำหรับ FC ผมนี่เรื่องเราเรื่องมาแม่เลย
เขาก็สีดำแล้วกัน อร่อย
พอดีผมทักไปไปที่แม่ก็ถามอบตในแม่ถามกันข้ามแม่
นอกตาสีนี้ไหม
เขาว่าแก่ก็เก่ง
เขาเรียกว่าสีอะไร
ก็สีน้ำตาล
มันว่า ดีดี
ทำไมพี่ไม่ของพี่ไม่มี
เราได้มา
นี่ลอกตาสีทอง
แม่ผมยักแม่บอกเขาสั่ง
สีน้ำตาล
ชั้นตาหนูมันใหญ่แต่ของพี่มันไม่มีมันไม่มีมันช่องว่างตรงนี้มันน้อยไง
พูดนะแม่เด้อ
ใช่เวลาพี่บล็อกไปแล้วมันก็หายหมดเลย
เออ เออหายก็บ่เห็น
ปล่อยมาค่ายกระไดว่าสั่ง แก่มาเลยประมาณนั้นมันจะแม่มาใหม่หรอกว่าสั่งไม่ถึงว่าแล้วที่บ้านนี่นะ อ่ะเนาะอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ฝากพี่น้องนะครับเอาสำหรับต่อไปเพื่อเป็นการเสียเวลา
เฮ็ดอีหยัง
ของใจเกินร้อยบอยไทย นะครับขอ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้นำชุมชน
ถ้า
บริการเป็น ท้องที่กับท้องที่นะครับ
นั่งคุณโมเดียวกันสวยมุมใดครับ
มุมนี้เหรอ
เรียนเชิญนะครับท่านบนเวทีนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาในการ
เสียงเปลี่ยนแล้วสวย
ใจเกินร้อยนี่
เปน้อยๆแต่เปบ่อย
เนี่ยไง